มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอร์เตอร์จำกัด วันนี้แนะนำมา 2 ตัวเช่นเดิมนะครับ นั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ GFPT หุ้นไก่นั่นเองนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ารูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่ากำลังฟื้นตัวนะครับ ให้แนวรับที่ 11 บาท 20 แนวรับถัดไปที่ 10 บาท 80 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 12 บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันแนวต้านถัดไปที่ 13 บาทสำหรับราคาหุ้นของ GFPT นะปิดที่ 11 บาท 40 สตางค์เพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 0.88%ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CP Extra นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่ 28 บาท แนวรับถัดไปที่ 27 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 30 บาทนะครับถ้าทะลุได้เจอกันแนวต้านไปที่ 32 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CP Extra ปิดที่ 29 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์นะครับ คิดเป็น 0.86% นะครับ